Paw Patrol Paw Patrol ก็จะรีบไปในทันทีเมื่อทุกครั้งมีเหตุวุ่นวายกับ Our Adventure Bay ไรเดอร์ทีมสนามลุยจะรีบไปช่วยทันใดมาเชลรับเบิลเชฟร็อกกี้ซูมาสกายใช่พวกเขารีบไป Paw Patrol Paw Patrol เมื่อทุกครั้งมีเหตุวุ่นวาย Paw Patrol Paw Patrol ก็จะรีบไปในทันที งานเล็กงานใหญ่เราสู้ไม่หวั่น Paw Patrol เรากำลังไป ไปลุยกันเลย Paw Patrol ว้าว Paw Patrol ว้าว Paw Patrol
ลูกหมากับปัญหาในป่า ได้กลิ่นไหม
กลิ่นเหมือน ป่าเลย
เกือบถึงแล้วคาร์ลอส
ฉันอยากเจอนายจะแย่แล้ว พวกลุงหมาเป็นไง
สบายดี
สุดยอด ตื่นเต้นกันสุดๆเลยแหละ เฮ้คาร์ลอสเป็นไงบ้าง
เยี่ยม ให้ทุกคน <laughs> จักรจีนะ
ว้าวที่นี่สุดยอดไปเลยเป็นที่อยู่ที่น่าทึ่งมาก
ใช่ ป่าที่นี่เต็มไปด้วยของเจ๋งๆทั้งนั้นเลย อย่างเถาวัลย์สีเขียวนี่ก็เป็นชิงช้าได้
เดี๋ยวมาเชลนั่นไม่ใช่เถาวัลย์มันมัน
ฮะ งูนี่นา ว้าว ไรเดอร์
<laughs> ไม่ต้องห่วงมาเชลเขาเป็นงูที่เป็นมิตรนะ
เสียงเหมือนแมนดี้
เฮ้แมนดี้เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวก่อนแมนดี้ฉันขอถ่ายรูปหน่อย เฮ้เอาคืนมา ฉันต้องใช้มัน แล้วเข้าแมนดี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยมันเอาพับแพดฉันไป
และนี่เป็นงานสำหรับ Paw Patrol
และไม่มีงานในยายป่าจะเรารับมือไม่ได้หรอก แต่ฉันเรียกลูกหมาไม่ได้ถ้ามันมีพับแพดนะ Paw Patroller ไปกันเลย Paw Patrol มาที่ Paw Patroller
ไรเดอร์เรียกแล้ว
ไรเดอร์เรียกแล้ว
ว้าว ฉันไม่เป็นไร
เร็วเข้ามาเชล
เร็วเข้า
ว้าว ขอโทษที่สายฉันโดนแบบว่าปาดังตัวไว้นิดหน่อยน่ะ
Paw Patrol พร้อมปฏิบัติการแล้วครับไรเดอร์
ขอบคุณที่ช่วยนะทุกคน ทุกคนรู้ว่าแมนดี้เอา Pup Pad ไป เครื่องติดตามบอกว่าแมนดี้อยู่ที่ไหนและตอนนี้เหมือนมันกำลังจะออกจากป่าและขึ้นไปบนเนินเขา
โอ้โอ ที่นั่นมีซากวิหารโบราณตั้งอยู่มันต้องคำสาป
แล้วเดี๋ยวในนั้นมีแมงมุมหรือเปล่า <laughs> กายฉันอยากให้เธอใช้เฮลิคอปเตอร์เพื่อตามหาแมนดี้จากทางอากาศ
น้องหมาจะบินแล้ว
อะไร Pup Pad ของฉันโทรมาฉันโทรเข้า Paw Patroller ได้ไงเนี่ย แมนดี้ แมนดี้เอา Pup Pad ของฉันกลับมาที่ Paw Patroller <laughs> ดีใจที่ได้คุยด้วย <laughs> เชสฉันอยากให้นายใช้กล้องอินฟราเรดของนายแกะรอยแมนดี้แถวซากวิหารนะ
ซากวิหารโบราณต้องคำสาปเจ๋ง Super Spy เชสยินดีรับเคส
คาร์ลอสอยากไปไหม
เออคงต้องไป แต่หวังว่าแมนดี้จะไม่เข้าไปในซากวิหารนะตำนานบอกว่าเมื่อเข้าไปแล้วจะไม่ได้ออกมาเลย
ยอด
แจ๋ว
สยองแฮะ
สยอง
เราจะไม่เป็นไรหรอก Paw Patrol ไปลุยกันเลย
Paw Patrol Go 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 Chase Go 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 Paw Patrol Go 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 Sky Go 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 Paw Patrol Paw Patrol.
ใช้โทรศัพท์ฉันสิไรเดอร์
ขอบใจคาร์ลอส
ไรเดอร์แมนดี้กับพับเพจของคุณมุ่งหน้าไปทางวิหาร คุณอยู่ข้างหลังมัน
ขอบใจสกายเราเห็นเธอแล้ว มันน่าจะอยู่แถวนี้ที่ไหนสักแห่ง อยู่นั่นไง พวกนายรอนี่ ฉันไปตามเอง
เดี๋ยวก่อน เราไม่ให้คุณเข้าไปลำพังหรอก
เราเหรอ ฮ่าโอเค คงต้องเป็นเราแหละ อู้
ร่องไฟฉาย อยู่นั่นไง หรือเคยอยู่
ว้าว ที่นี่สุดยอดไปเลย
มันมีชื่อว่าวิหารราชินีวานอน ตำนานบอกไว้ว่าถ้าเอาสร้อยคอออกจากรูปปั้นวิหารจะถล่มลงมาโดยนายติดอยู่ข้างใน
สุดยอด
อยู่นั่นไง เชส คอยล่อแมนดี้ไว้ฉันจะไปเอาพับแพด
Super Spy Chase ยินดีรับเคส ร่อง zipline โอ้ เฮ้แมนดี้ ดูท่าลิงนี่นะ ร่องช่วยดูด รับรองแกทำแบบนี้ไม่ได้ ร่องร่องเจ๋งใช่ไหมล่ะ
ว้าวเชสสุดยอดเลย
เฮ้แกก็ใช้ zipline เก่งเหมือนกันนี่แมนดี้
เยี่ยมมากเชส ฉันได้พับแพดแล้ว
เยี่ยมงั้นเราไปจากที่นี่กันเถอะ
เดี๋ยวก่อน ฉันขอถ่ายรูปหน่อย
เราเข้าไรเดอร์ก่อนจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น
โอเค เร็วเข้าแมนดี้ ไปเถอะ
ไม่แมนดี้ มันเอาสร้อยคอออกซากวิหารนี้จะถล่มลงมาไปเถอะ
ว้าวหนีเร็ว
แย่แล้ว พวกเขาติดอยู่ข้างใน
มันเป็นคำสาปเราต้องเอาสร้อยกลับไปคืนที่รูปปั้น
สกาย
อืม
ได้ยินหรือเปล่า
เสียงดังฟังชัด แต่หินก้อนใหญ่มันหล่นลงมาปิดประตูเอาไว้ ฉันต้องหาคนมาช่วย
โรโบฉันอยากให้นายเอาเครื่องเจาะมาที่ซากวิหารเดี๋ยวนี้ จะไปเดี๋ยวนี้ไรเดอร์ โรโบเรเป็นดับเบิล
หินก้อนนั้นปิดกั้นประตูอยู่ ไรเดอร์คาร์โลและเชสติดอยู่ข้างใน
ฉันต้องใช้เครื่องเจาะทำให้มันแตก จากนั้นพวกเขาก็จะออกมาได้ โอ้โอ้
โอ้โอ
เราจะเอาสร้อยคอกลับไปคืนยังไง
ถึงเวลาของ Super Spy Chase
รุ่งแว่นตามองกลางคืน รุ่งรุ่ง zipline เฮ้อไปซะแล้ว รุ่งไฟฉาย
มันทำไส้คอหล่นโอกาสของเราแล้ว ว้าว
ระวังนะ
ฮะ เออฉันไม่เป็นไร เรียบร้อย ฉันว่ามันได้ผล
สำเร็จแล้ว
ทีนี้ไปจากที่นี่กันเถอะ ห้องเครื่องเจาะ พลั่ว
ไรเดอร์ลับเบิลเอาก้อนหินออกจากประตูแล้ว ดูสิว่าเปิดได้หรือยัง
เออเออมันหนักเกินไป ต้องมีวิธีอื่นที่จะเปิดประตู
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว ใช่ ด้วยความช่วยเหลือจากลิงน้อยจอมยุ่งของเราบายแมนดี้ แล้วเจอกัน
ขอบใจนะที่พาเราออกมา
ฉันรู้ว่าที่ต้องทำก็แค่ร้องให้ช่วย
เฮ้ย มือถือฉัน อีกแล้วนะ แมนดี้
ฮัลโหล นี่ไรเดอร์
แมนดี้ ผมรับเอง บอกแล้วว่าผมรับเอง
ตอนลูกหมาช่วยฝูงแกะ
อย่าพลาดการแข่งขันคนเลี้ยงแกะประจำปีนี้นะครับ ซินเวียสุดยอดนักต้อนแกะผู้ชนะปีที่แล้วเป็นตัวเก่งที่จะชนะริบบิ้นน้ำเงินของปีนี้อีกครั้ง
ฉันตื่นเต้นจังที่เธอจะเข้าแข่งขันต้อนแกะของปีนี้เชส
อืมดูท่าทางซิเวียต้อนแกะเก่งนะฮะ
เธอจะต้องชนะแน่ เธอแค่ต้อนในต้อนแกะ โอ้ เก็ตไหม ต้อนในต้อนแกะ
ถ้าผมจะชนะ ผมก็ต้องฝึกซ้อม
คำว่าต้อนอยู่ในคำว่าต้อนแกะ
ต้องมีอะไรสักอย่างหรือใครสักคนที่อยากให้ต้อน
แล้วเจอกันในการแข่งขันจ้า
โว้วเมื่อกี้เกือบหล่นแล้วไง
ฮะ พวกเขาอยากให้ช่วยต้อน ร่องร่อง
ฮะ
ไปซ้าย ไม่
ว้าว
ไปขวา ฮะ ขอโทษครับคุณพอเตอร์
<laughs> ไม่เป็นไรเชสเธอแค่พยายามจะช่วย
นายช่วยแล้วนายต้อนเค้กเข้ามาในปากฉัน อืม
นกนางนวลหกตัว
กัปตันเธอบอดน้ำนกนางนวลอยู่ฉันจะช่วยต้อนพวกมันไปใกล้ๆโร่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 
ว้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองว้าว
ขอโทษฮะกัปตันเทอร์บอด ผมแค่พยายามจะช่วยต้อนนกนางนวลให้คุณ
<laughs> เธอทำให้นกนางนวลตัวนี้มาอยู่บนหัวฉันโอ้นกนางนวลสิบสามตัว
อุ้ย
โร่โร่โร่
ว้าว ว้าว
ขอโทษร็อกกี้
ไม่ใช่ความผิดนายมาเชลฉันผิดเองฉันต้อนลูกเทนนิสยังไม่ได้เลย
ไม่มีใครต้อนลูกเทนนิสได้หรอกเชสมันเป็นลูกเทนนิสนี่
เฮ้อฉันไม่มีวันชนะต้อนแกะของปีนี้แน่
โอ้โอ้
ไรเดอร์ไรเดอร์
ไรเดอร์ไรเดอร์เชสต้องการให้ช่วย
เขาต้อนลูกเทนนิสไม่ได้ด้วยซ้ำ
รู้สึกเหมือนเชสเสียความมั่นใจไปแล้ว ครับคุณเอา
หวัดดีไรเดอร์เกรงว่าฉันมีปัญหาแล้วล่ะ
มีอะไรครับ
รั้วฉันพังและแกะที่จะใช้ในการแข่งขันต้อนแกะหนีหมดเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงครับคุณเอาไม่มีเงินในยายไปจะเรารับมือไม่ได้หรอก แบบนี้เหมาะเลยคุณเอาอยากให้เราซ่อมรั้วของเขาและต้อนแกะด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่เชสต้องใช้ในการฝึกฝน Paw Patrol ไปที่หอยามไรเดอร์เรียกแล้ว
ฉันจัดการเอง เข้าแถวแถวเรียงหนึ่ง
เฮ้ยเชสตอนดีๆมาก
ใช่สุดๆเลยว้าวว้าว
แม้แต่ Paw Patrol ฉันก็ต้อนไม่ได้
ไม่เป็นไรเชสนายได้มาเกือบครบแล้ว
ว้าว นายต้องรู้ว่าฉันชอบสเก็ตบอร์ด
Paw Patrol พร้อมปฏิบัติการแล้วครับไรเดอร์
ขอบใจนะที่มากันอย่างรวดเร็วคุณเอาต้องการให้เราช่วยน่ะรั้วของเขาพัง และแกะทั้งหมดก็หนีไปเขาอยากได้ผู้เชี่ยวชาญในการต้อนแกะ
ต้อนแกะเลือกผมเลือกผม
ร็อกกี้
ฮะ
ฉันอยากให้นายเอาเครื่องมือไปช่วยซ่อมรั้ว
เขียวแปลว่าไป
ฮึมไหนดูสิใครอีก
เลือกผมเลือกผม
เชส
Yes
ฉันอยากให้นายใช้โทรโข่งตาข่ายและทักษะการต้อนแกะเพื่อช่วยรวบรวมแกะ
เชสยินดีรับเคส
เอาละ Paw Patrol ไปลุยกันเลย
Paw Patrol Go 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 Chase go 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 Paw Patrol go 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 Rocky go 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 Paw Patrol Paw Patrol.
ไรเดอร์ขอบใจนะที่รีบมาแกะของฉันกระจายไปทั่วเลยเห็นไหม
ว้าว
อุ๊ปส์ <laughs> วางนี่ลงก่อนดีกว่า ไม่ต้องมาแบกับฉันมาลี่
โอเคเชสนายต้องต้อนแกะร็อกกี้กับฉันจะช่วยคุณเอาเรื่องรั้วเอง
เชสยินดีรับเคส ร่อง ร่อง perfect ร่องร่องร่อง ร่องร่อง ร่องร่องร่อง แบบนี้ง่ายหน่อย
เดี๋ยวเราก็ซ่อมรั้วเสร็จแล้วแหละครับ
ขอบใจไรเดอร์
ร็อกกี้
ไขควง
ห้องโทรโข่ง ร่องร่องร่อง มันได้ผล ร่องร่องร่อง ฮะ อ่าฮะ ร่อง ร่
เยี่ยมมากร็อกกี้
ขอบคุณ
นี่สายมากแล้วเราต้องรีบซ่อมให้เสร็จและไปที่การแข่งขันต้อนแกะ
ขึ้นรถไปสี่ตัวแล้ว
เหลือแกะข้างนอกอีกกี่ตัวฮะ
อีกห้าตัวรวมทั้งมาลี่ด้วย
เชสอยู่ที่โรงนาตัวหนึ่งไปจัดการได้ไหม
เชสชินดีรับเคสต้อนแกะ
ฮะเทศมนตรีกุดเวย์
ไงไรเดอร์เธอกับเชสกำลังมาใช่ไหม
ยังครับแกะของคุณเอาหนีแล้วพยายามต้อนมันอยู่ครับ
ชาวสวนเอาทำแกะหายแล้วไม่รู้จะไปหามันที่ไหนเหรอโอ้แย่แล้วแย่สุดๆเลย
ร่องร่องร่อง ร่องร่องร่อง ได้แกะงงมาตัวหนึ่งแล้วร่อง ร่องร่อง
มีอีกสองตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง อ่ะฮะ มีสองตัวอยู่ใกล้ไซโลเชส
ร่องร่องร่อง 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 โอ้โอ้ ร่องตะไคร้ เสร็จไปสามเหลืออีกสอง เอาเลยไรเดอร์
เก่งมากเชส
เดาว่าก็เหลือแค่มาลี่
มาลี่ ร่องร่อง ร่องร่องร่อง ร่อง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  ร่องร่อง ร่อง ร่องร่อง หายไปไหนแล้ว ร่องร่อง ร่องร่องร่อง
เป็นไงบ้างเชส มีปัญหากับมาลี่ใช่ไหม
ประมาณนั้น
<laughs> โอ้เจ้าตัวนี้เจ้าเล่ห์ฉันเป็นคนเดียวที่ต้อนมันได้เจ้านี่ชอบเล่นตัวฉันจัดการเองเชส
ถ้าผมต้อนมาลี่ไม่ได้ผมจะชนะการแข่งขันได้ไงล่ะครับ
รีบไปที่การแข่งขันต้อนแกะกันดีกว่า
แทรกเตอร์เก่าของฉันมันช้ามากเราไปไม่ทันแน่
ผมรู้จักคนที่มีรถตำรวจที่วิ่งเร็วมากเลยครับ
ฮะ
นายพาเราไปได้เชส
ได้เลยครับไรเดอร์ร่อง
และเชสก็ทำให้แกะพวกนี้วิ่งได้จริงๆครับ
เคล็ดลับคือต้อนมารี่ถ้าต้อนตัวนั้นได้ฉันรู้ว่าเชสชนะแน่
เชสต้อนได้ดีมากครับเหลือแกะอีกตัวและอีกไม่กี่วิก็จะหมดเวลาแล้วครับ
นายทำได้เชส
เชสชนะครับ
เย้ สุดยอดเลย
วู้ฮู้
ยอดไปเลยเชส
คนนี้ฉันต้อนได้ไหม
ได้สิ
หมาน้อยแสนดี ช่วยเราไว้
พวกนายเป็นลูกหมาที่ดีจริงๆ